ก็รอบนี้ครับก็จะมารีวิวของ Mitsu Pajero บ้างคันข้างหลังนะครับ ติดตั้งออยเกียร์นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่า ติดตั้งยังไงตำแหน่งไหนเหมาะสม นะครับ และปัญหาของรุ่นนี้คืออะไรนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันครับ ครับตัวนี้เป็น Mitsubishi Pajero นะครับปี 2012 นะครับคันนี้ก็ไม่เยอะแล้ว ก็เบื้องต้นเลยคันนี้ ปัญหาของรุ่นนี้ดีกว่านะครับคือไฟ AT Temp นะครับที่หน้าจอชอบโชว์เวลาเกียร์ร้อนจัดๆนะครับ อย่างเช่นไปขึ้นเขา หรือตอนโหลดจัดๆเนี่ยคนขับ Pajero หลายๆคนจะทราบดีว่าไฟ AT Temp โชว์แล้วต้องจอดรถมันเป็นยังไงนะครับก็วันนี้ครับเจ้าของจะมาแก้ปัญหาด้วยการนะครับติดออยเกียร์ของ Setrab นะครับ เลือกเป็นตัวนี้ รุ่น STD 619 นะครับตัวนี้เป็นแผง19ชั้นนะครับ ก็จะติดตั้ง ในคันนี้เลยที่กระจังหน้า พื้นที่น้อยแต่ยังติดได้นะครับ ทำไมถึงเลือก Setrab นะครับก็ แผงตัวเนี้ย เป็นแผง oilcooler นะครับที่ดีที่สุดในโลกแล้ว เพราะว่าเขาเนี่ยผลิตให้กับโรงงานซุปเปอร์คาร์มากมายเลยนะครับอย่างเช่น Ferrari นะครับ Lamborghini Aston Martin AMG นะครับแล้วก็อีกหลายค่ายเยอะแยะ Setrab เนี่ยจะเป็นคนผลิตให้นะครับ ก็ พามาดูอันนี้เป็นขายึดสแตนเลส304ครับข้อต่อ fitting O-ring เกรด Viton นะครับจะมีส่วนผสมของเนื้อโลหะอยู่ในยาง O-ring ตัวนี้นะครับ ตัวฟันล็อกตัวนี้จะเป็นแบบ Parker นะครับ จับคู่กับท่อ Parker ตัวนี้ก็ที่สุดของท่อน้ำมันเกียร์และไม่เปื่อยไม่ขุยใช้ลืมนะครับไม่มั่วซั่วแน่นอน นะก็คันนี้เนี่ย เบื้องต้นก็จะติดออยนะ ก็ของระบบเดิมนะครับคือระบายผ่านหม้อน้ำ นะครับสังเกตนะ สังเกต2ท่อนี้นะครับนี่ท่อที่1ท่อที่2นะครับสังเกต2ท่อนี้ ท่อนี้คือท่อมาจากเกียร์นะครับท่อมาจากเกียร์จะวิ่งเข้าหม้อน้ำนี่ปุ๊บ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  นี่จะวิ่งเข้าหม้อน้ำนะครับเส้นนี้คือเข้าหม้อน้ำไปแล้ว เส้นนู้นก็เข้าหม้อน้ำเหมือนกันนะครับ ก็ การระบายความร้อนแบบนี้เนี่ยมันจะเหมาะกับรถเมืองหนาวซะมากกว่านะครับสังเกตว่า Pajero รุ่นใหม่ๆเนี่ย จะมีออยเกียร์มาให้จากโรงงานเลยนะครับ จะมีออยมาจากโรงงานเลยเพื่อแก้ปัญหา ออยเกียร์ร้อน นะครับขณะขึ้นเขาแล้วไฟ AT Temp Show นะครับ พอในขณะที่ไฟโชว์เนี่ยแน่นอนว่าอาการก็คือรถจะตื้อเกียร์จะสลิปนะครับน้ำมันเกียร์ก็เดือด นะครับประสิทธิภาพ drop ลงนะครับในการใช้งานก็ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเราก็จะแก้ปัญหาด้วยการติดออยเกียร์เข้าไปนะครับ เดี๋ยวติดเสร็จแล้วเดี๋ยวเป็นไงนะครับพาไปดูกัน ตอนนี้ก็ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ให้ดูหน้าตาเป็นอย่างนี้ ถึงพื้นที่จะน้อยแต่เราก็สามารถหาที่อยู่ให้เขาได้นะครับ ดูพื้นที่ พอดีเป๊ะเลยนะครับไม่เบียดไม่อะไรนะ ตรงนี้ผมก็เจียออกเลยไม่ให้มันค้ำออยตอนแรกมันค้ำอยู่ผมเจียแล้วก็เอาสีพ่นเก็บสีดำเก็บให้นะครับ ท่อต่อ fitting ใส่ออยกับหัวใส่ออยกับหัวหรือว่าคว่ำลงหงายตะแคงไม่มีผลนะครับ ไม่มีผลนะครับ สบายใจได้ ไม่มีผลต่อแรงดันทั้งนั้นโอเค โอ้โหโลโก้ปั๊บท่อนี่ท่อน้ำมันเกียร์นะครับไปเข้าเกียร์นู่นตรงนู้นนู่น เห็นไหมครับ ก็เป็นท่อสีฟ้าสองเส้นที่จะไปวิ่งเข้าเกียร์นะครับเพื่อที่จะรับน้ำมันออกแล้วก็ส่งเข้าไป กลับไปที่เกียร์เหมือนเดิมนะครับ ท่อปาร์เกอร์สุดยอดท่อน้ำมันเกียร์ละไม่เปื่อยไม่ขุย ทนเคมีน้ำมันเกียร์ได้แบบโหสบายมากนะครับ โอเค หน้าตาประมาณนี้นะครับ